สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน มาดูกันนะคะว่าชาวมังกรค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่มีคู่รักครอบครัวก็จะเช่นเคยนะคะ ไม่ได้ทายแตกแยกนะคะ จะทายแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนะคะ อาจจะต้องพูดทุกคลิปบางท่านก็อาจจะรำคาญบ้างนะคะ เป็นเพราะว่าบางครั้งบางคราวมีผู้ฟังเข้ามาฟังใหม่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้าง ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งราศีมังกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ ถ้าท่านใดทราบว่าดาวศุกร์ของตัวเองอยู่ราศีมังกร หรือลัคนาได้นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ชาวมังกรค่ะ คนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ โอ้ อู้ ชาวมังกรค่ะ นะคะ มีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะอาอาจจะตัดสินใจในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน หรือเป็นเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการทำบ้าน หรือเป็นเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ งานใหม่ธุรกิจใหม่ได้หมดเลยนะคะ ของชาวมังกรนะคะ สิบห้า วันค่ะนะคะ แต่เรามองว่ากลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของธุรกิจ นะคะ กิจการการเปลี่ยนงาน การโยกงาน การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางท่านทำงานมาตั้งนานแล้วนะคะเอ่อหลายปีแล้ว หน้าที่หน้าที่ไม่ได้ก้าวหน้าเลยนะคะ เงินเดือนก็ไม่ได้ก้าวหน้าเลย ก็มีแนวโน้มที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ความความก้าวหน้ามันเกิดขึ้น หรือบางครั้งบางคราวคุณอาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะที่ว่าอ่ะทำมาตั้งนานแล้ว ตอนนี้โอกาสมาแล้วนะคะ ขยับขยายกิจการของตัวเองดีกว่า หรือโอกาสที่ทำงานใหม่ก็ได้ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่เรามองว่ามันไม่ใช่โยกย้าย ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าได้เลื่อนตำแหน่งนะ เรามองว่าเป็นการเปลี่ยนนะคะ เป็นการเปลี่ยนสายงาน เป็นการเปลี่ยนการลงทุน การเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ตรงนั้นมีเรื่องราวของการปรับปรุงที่ทางที่ดินของตัวเอง หรือคุณจะมีที่ทางที่ดินของตัวเองก็ได้ แต่คุณอยากจะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องของที่ เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาได้หมดนะคะ ตรงนั้น ชาวมังกรบางท่าน ก็อาจจะรอคอยข่าวดีในการขายที่ก็ได้นะคะ หรือคุณกำลังอยากจะได้ที่ทางก็ได้นะคะ ตรงนั้นนะคะ ในครอบครัวของคุณนะคะ มีเรื่องราวของที่ทาง มีเรื่องราวของที่ดินนะคะ ที่คุณจะต้องทำอะไรขึ้นมาใหม่ๆหรือ งานใหม่ไปเลยนะคะตรงนั้นมีเรื่องราวของสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่ด้วยนะคะผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะตรงนั้นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะที่เป็นโรคประจำตัวอะไรประมาณแบบนั้นนะคะของชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรตัวเองก็ระวังโรคเครียดโรคคิดมากด้วยช่วงนี้เครียดคิดมากนะคะเครียดกับ เครียดกับเอ่อหรือคุณอาจจะไม่ได้เครียดแต่คุณอาจจะอยู่ในช่วงของคนที่วิตกกังวลที่จะพยายามหาหาทางออกหาทางแก้ไขในปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะของชาวมังกรทีนี้ค่ะมาดูคนที่มีประเด็น คนที่มีประเด็น จะเป็นยังไงบ้าง คนที่มีประเด็นคะ อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมนะคะเขาบอกมาว่าอะไรก็อะไรอะไรก็ไม่เหมือนเดิมบางท่านนะคะอาจจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปนะคะบางท่านอยู่ในช่วงของคนเว้นเว้นระยะห่างหรือบางท่านกำลังอยู่ในช่วงของคนที่กำลังจะมาหาคำตอบให้กับตัวเองนะคะแต่เรามองว่าในหลายๆท่านกำลังเว้นระยะห่างอยู่นะคะตรงนั้นเพื่ออะไรเพื่อจะมาหาคำตอบให้กับตัวเองว่าเอ๊ะ ความรักครั้งนี้คุณเหนื่อยเกินพอไหมคุณเหนื่อยเกินไปไหมความรักครั้งนี้ทำไมเขาเปลี่ยนแปลงไปความรักครั้งนี้ทำไมต้องเป็นฝ่ายคุณที่ต้องเหนื่อยนะคะเหมือนกับอารมณ์ช่วงนี้คุณกลับมาเริ่มเริ่มกลับมารักตัวเองอะนะเริ่มกลับมารักตัวเองแล้วเริ่มกลับมาหาจุดยืนให้กับตัวเองว่า อ่ะความรักครั้งนี้มันจะไปต่อดีหรือเปล่านะคะเพราะว่าเรามองแน่นอนว่าคุณกำลังเว้นระยะห่างอยู่นะคะของชาวมังกรนะคะส่วนท่านใดที่ห่างมานานแล้วจบแล้ว ไม่สามารถกลับมาเป็นแบบเดิมได้แล้วชาวมังกรช่วงนี้ชีวิตของคุณคุณกำลังเริ่ม เรามองว่าคุณเริ่มรู้จักรักตัวเองอะเริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองนะคะกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะกำลังไปโฟกัสในเรื่องของอะไรล่ะ ชีวิตการงานของตัวเองหน้าที่การงานของตัวเองนะคะคนในครอบครัวของตัวเองนะคะบางท่านเคยมีครอบครัวบางท่านเคยอยู่กันมาเป็นครอบครัวนะคะแต่ปัญหาแต่ปัญหามันคาราคาซังปัญหามันสะสมนะคะแล้วปัญหามันไม่มีทางออกสักทีปัญหามันไม่มีจุดลงตัวที่ว่าคุณกับเขาจะมาพูดคุยกันดีๆได้จุดลงตัวได้คำตอบที่ดีสักทีนะคะบางท่านเว้นระยะห่างแบบนี้แบบนั้นนะคะส่วนถ้าท่านใดเว้นระยะห่างแบบนั้นก็แน่นอนแล้วแหละคุณกำลังคิดอยู่ในอยู่ในของจังหวะของคนที่คิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะใครห่างมาแล้วชีวิตกำลังเริ่มต้นใหม่ นะคะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าโอเคระหว่างคุณกับเขามันไม่น่าจะมีโอกาสมาสานสัมพันธ์กันต่อได้แบบเดิมเพราะความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันหยุดชะงักมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาสะสมนะคะแล้วปัญหาสะสมตรงนี้มันไม่มีทางออกแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ไม่สามารถพัฒนาไปไหนได้นะคะตรงนี้แหละค่ะคือคนที่เว้นระยะห่างมานะคะทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคชีวิตนี้เป้าหมายของคุณตอนเนี้ย ไว้อย่างละคือทรัพย์สินเงินทอง นะคะความมั่นคงของชีวิตโอกาสของชีวิตเพราะคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่า ถ้าที่ผ่านมามันไม่ใช่ยังไงสักวันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ยังมีหวังเรายังมีโอกาสได้มีความรักครั้งใหม่นะคะที่เป็นคู่ครองที่ดีคู่ครองที่ลงตัวคู่ครองที่ลงเอยนะคะนี่คือสำหรับคุณค่ะ ทีนี้มาดูเขาค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม แน่นอนจริงๆ แน่นอนตรงที่ว่าคุณกับเขา คุยกันไม่เคลียร์คุยกันไม่เข้าใจคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะเขาหมกเม็ดเพราะเขาปกปิดปิดบังอะไรคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะนี่คือตัวตนของเขาปัจจุบันนี้เขาหมกเม็ดเขาปกปิดปิดบังคุณเขาอาจจะแอบทำอะไรที่ไม่ ไม่ให้คุณรับรู้นะคะหรือเขาไปแอบคุยกับคนอื่นไปศึกษาดูใจกับคนอื่นที่คุณไม่ได้รับทราบที่เขาปกปิดเลยนะคะกับความรักครั้งใหม่นะคะมันเป็นทางออกของเขานะคะที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะลองดูนะรักใหม่มันน่าจะดีนะคะอะไรประมาณแบบนั้นนะคะโดยอยู่บนพื้นฐานอะไรอยู่บนพื้นฐานคุณกับเขามันมีปัญหากันมาก่อน นะคะหรืออยู่บนพื้นฐานที่ว่าตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีคุณกับเขามันไม่ได้มีเงื่อนไขต่อกันอยู่แล้วนะคะไม่ได้ตกลงความชัดเจนต่อกันอยู่ละเขามีสิทธิ์มีทางออกของเขาเขามีสิทธิ์มีทางเลือกของเขานี่คือตัวตนของเขาปัจจุบันนะคะแล้วเราก็มองว่าเขากำลังจะไปคบหาดูใจกับใครอีกหนึ่งคนที่เป็นทางออกของเขาที่เป็นทางเลือกของเขาที่เขามั่นอกมั่นใจหรือที่เขาหวังว่าตรงนั้นมันจะดีนะคะคนที่เขาปกปิดปิดบังคุณนี่แหละนะคะส่วนตัวตนของคุณ บอกแล้วตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีตัวคุณและตัวเขามันอาจจะ เป็นการคุยกันเป็นการคบกันแบบไม่ได้มีเงื่อนไขหรือแม้แต่กระทั่งว่าตั้งแต่แรกเขาปกปิดสถานะคุณมันทำให้มันง่ายดายต่อการตัดสินใจเลือกของเขานะคะ มาดูค่ะ ความในใจค่ะ ชาวมังกรนะคะ เอ๊ะสำหรับนี้เปิดไปแล้วนี่นา ขอโทษทีเอาสำรับนี้ค่ะ ความในใจของชาวมังกรค่ะ จะสื่ออะไรออกมาบ้างนะคะ ความในใจของคุณ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะศักดิ์ศรียังมี เขาบอกว่าตัวตนของคุณคุณก็มีศักดิ์ศรีมากพอตัวตนของคุณวันข้างหน้าคุณก็อาจจะได้อะไรดีๆในชีวิตก็ได้ นะคะ อ่าเรามองว่าแบบนั้นนะ แล้วเราก็มองว่าความในใจของคุณอ่ะคุณก็น่าจะพยายามอ่ะ พยายามมองหาเป้าหมายใหม่หรือพยายามคิดอะไรใหม่ๆคิดในแง่บวกว่าวันข้างหน้า นะคะถ้าการกลับมารักตัวเองได้ยอมรับด้วยเหตุและผลต่างๆนานาได้นะคะโอกาสโอกาสของคุณก็น่าจะมีโอกาสที่ดีงามได้นะคะนี่คือความคิดของคุณแต่เรามองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ในใจของคุณสื่อบอกออกมาว่าคุณบังเอิญคุณไป ส่อง ส่องเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยิ่งตัดสินใจง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณอาจจะส่องอะว่าเขาไปมีคนอื่นเขาไปมีความสุขเขาไปมีความสำเร็จจริงๆหรือเขาต้องการผลประโยชน์อะไรกับคนอื่นก็ได้นะคะเขาอาจจะไปมีความรักกับคนอื่นที่มันเป็นผลประโยชน์สำหรับเขา นะคะอ่านี่คือการการที่คุณไปรับรู้อะไรมาแล้วยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคฉันสมควรแก่เวลาแล้วฉันไม่สมควรจะรอเขาละฉันไม่สมควรที่จะยื้อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไปละนะคะโอกาสตรงนี้มันเป็นโอกาสทางใครทางมันเป็นเป็นโอกาสการบล็อกการเทกันนะคะแต่ถ้าใครเว้นระยะห่างก็แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวคุณจะมีคำตอบในใจว่าคุณสมควรจะยุติตรงนี้นะคะเพราะศักดิ์ศรีของคุณนะคะโอกาสของคุณคุณอาจจะคิดว่า ไม่เป็นไรความรักครั้งนี้ถ้ามันแย่ถ้ามันยื้อมาสุดแล้วเรายังมีอนาคตวันข้างหน้าเรายังมีโอกาสวันข้างหน้าเรามีโอกาสชีวิตที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะนี่คือความในใจของชาวมังกรนะคะทีนี้มาดูความในใจของเขาค่ะ จะสื่ออะไรให้คุณรับรู้ โอ้ ชาวมังกร ที่เขาตัดจบกับคุณน่ะ เพราะเขามีตัวจริงเสียงจริงด้วยไหม และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์กิ๊กกันหรือเปล่า เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นลำดับสองหรือไม่หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณหรือไม่นะคะเรามองว่าเขาน่าจะมีคนเก่าของเขาในบางคนเขามีครอบครัวเขามีตัวจริงเสียงจริงนะคะชาวมังกรนะคะที่เขาเลือกตัดจบกับคุณนะคะเขาไม่ใช่ว่ามีแค่คนของเขาเขาอาจจะมีบริวารของเขาด้วยก็คือเขาอาจจะมีลูกเขาด้วยนะคะที่เขาต้องเลือกไปอยู่บนพื้นฐานเอ่อจุดเดิมนะคะกลับไปอยู่จุดเดิมของเขานี่คือสิ่งที่เขาเลือกเพราะเรามองก็เราก็มองว่าเหนือสิ่งอื่นใดทุกคนแหละค่ะทุกคู่นะคะเราก็เห็นว่า เขาคงไม่ปล่อย เขาคงไม่ปล่อยตัวจริงเสียงจริงกับเขาอะ ของเขาอะนะคะที่เขาเลือกตัดจบกับคุณนะคะโอเค แต่ถ้าคุณเป็นตัวจริงเสียงจริงกับเขายอมหมายถึงว่าถ้าคุณกำลังเว้นระยะห่างหรือคุณกำลังมีปัญหาย่อมหมายถึงว่าเขาอาจจะมีสิทธิ์มาเคลียร์อะไรกับคุณเพื่อจบ เพื่อเริ่มต้นใหม่เขาต้องเคลียร์อยู่แล้วค่ะนะคะเคลียร์อะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งเพื่อจบและเพื่อเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณเป็นตัวจริงของเขานะคะตรงนั้นนะ เริ่มต้นใหม่กับใครก็เริ่มต้นใหม่กับอีกหนึ่งตัวเลือกที่เขาคิดว่ามันน่าจะไปได้ดีน่าจะไปได้แบบว่า ความสำเร็จน่าจะราบรื่นน่าจะก้าวหน้าน่าจะสร้างความมั่นคงกับเขาในอนาคตวันข้างหน้าได้นะคะสร้างความมั่นคงทั้ง ทั้งเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องของหัวใจเขาน่าจะแฮปปี้เขาหวังแบบนั้นนะคะแต่เรื่องระหว่างคุณกับเขาแน่นอนค่ะนะคะมันถึงคราวเขาบอกมาว่าตัวเขาเองเป็นฝ่ายตัดจบเอง นะคะเพราะแรกเริ่มเดิมทีเขาอาจจะไม่ได้ให้ค่าแรกเริ่มเดิมทีเขากับคุณมันเป็นแค่กิ๊กกันแรกเริ่มเดิมทีเขาคงไม่ได้ให้สถานะกับสถานะใดๆกับคุณก็ได้นะคะตรงนั้นนะ โอเคนะแต่ถ้าคุณเป็นตัวจริงล่ะย่อมหมายถึงว่าเขาก็คงไปหลงเสน่ห์อีกหนึ่งคนแหละนะคะที่อีกหนึ่งคนรู้สึกว่าเอ๊ะความรักไปได้ดีนะความรักไปได้สวยนะอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคนก็ เอ่อช่วยอะไรเขาช่วยอะไรเขาได้พอสมควรเช่นกันนะคะอะไรประมาณแบบนั้นในกรณีบางท่าน ถ้าเขาไปมีคนใหม่ เขาอาจถ้าเขาไปมีคนใหม่เขาอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งในที่ทำงานเขาก็ได้นะคะไปแอบมีอะไรคุยกันในที่ทำงานเขาด้วยนะคะตรงนั้นทีนี้ค่ะ นะคะมาดูกัน แนวโน้มของชาวมังกรจะเป็นยังไงสิบห้าวันค่ะ สั้นๆเองนะคะชาวมังกร ชาวมังกรค่ะ โอ้โห ชีวิตนี้ต่อไปนี้ฉันเลือกได้ ฉันจะเลือกความมั่นคงของฉันอะไรจะเกิดขึ้นวันข้างหน้าไม่สนแล้วเพราะที่ทุกข์ที่สุดก็ผ่านมาแล้ว นะคะก็ รักคาดหวังไหม ก็มองว่า วันก็มองว่าคุณก็ไม่ได้คาดหวังแต่ถ้าเจอคุณก็บอกว่าคุณขอคนที่คู่ควรกับคุณเหมาะสมกับคุณนะคะหลังจากที่คุณกลับมารักตัวเองหลังจากกลับมาที่คุณรู้จักคุณค่าของตัวตนของคุณนะคะหลังจากที่คุณรักษาหัวใจของคุณได้แล้วด้วยประสบการณ์ชีวิตที่คุณผ่าน ด้วยประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกได้ว่าต่อไปนี้ไม่ว่าคุณจะเจอใครนะคะคุณจะต้องเจอคนที่คู่ควรกับคุณเหมาะสมกันจริงๆนะคะอะไรประมาณแบบนั้น ในอดีตเขาและคุณมันอาจจะเป็นรัก เอ่อทางไกลได้นะหรือบางคน ต่างวัฒนธรรม นะคะต้องบอกแบบนี้นะคะโอเคค่ะเขาบอกมาว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ชีวิตของคุณอะไรก็ได้ความรักถ้ามีก็ดีแต่ก็ไม่ได้คาดหวังแต่ต่อไปนี้เป้าหมายคือความสำเร็จอย่างเดียวจริงๆนะคะเหนื่อยพอแล้วกับเรื่องของความรักไปให้ความสนใจเบี่ยงความสนใจในเรื่องของชีวิตดีดีกว่านะคะเรื่องของงานตัวเองดีกว่าเรื่องของความก้าวหน้าความเจริญของตัวเองดีกว่า นะคะเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการทำมาหากินดีกว่านะคะนี่คือตัวตนของคุณแนวโน้มของคุณนะคะแล้วสักวันหนึ่งเมื่อใดก็ตามที่ชีวิตของคุณพบความสำเร็จแล้วความรักดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนี่คือแนวโน้มของคุณที่คุณตัดสินใจเลือกแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะ แนวโน้มของเขาที่เขาตัดสินใจล่ะคะเป็นยังไง แนวโน้มของเขาค่ะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจที่เขาตัดจบกับคุณที่เขาเอาตัวเองอยู่เหนือปัญหาเอาตัวเองไปมีทางเลือกเอาตัวเองไปมีทางออกเขาหวังว่าชีวิตของเขาจะมีความสุขมากๆในสิ่งที่เขาเลือกนะคะโดยที่เขาเอาตัวเองอยู่แล้วอยู่เหนือปัญหาค่ะไม่เอาตัวเองอยู่ในเรื่องราวของความลำบากหรอกไม่เอาตัวเองอยู่ในเรื่องของความรักที่มันต้องทนนะคะแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วว่าความรักแบบนั้นนะคะเขาเขาไม่เอานะคะเรามองว่าเขาไม่เอาเขาไม่ได้ต้องการนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เขาตัดจบกับคุณได้ก็เพราะตั้งแต่แรกเริ่มเรามองว่าเขากับคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะสถานะคุณและเขาแต่ถ้าคุณกับเขาไม่ได้ปิดบังกันก็บอกแล้วว่าเขาต้องเขาหวังไปได้ดีกับคนที่เขาปิดบังคุณนะคะตรงนั้นนะนี่คือสิ่งที่เขาหวังและแนวโน้มของเขาเขาคิดแบบนั้น นะด้วยอะไรล่ะ ด้วยความ ความอยากได้ใคร่มีตรงนี้มันตอบมาชัดเจนว่าด้วยความอยากได้ใคร่มีนะคะแต่ถ้าเขามีตัวจริงของเขาที่เขาต้องกลับไปหาคนเก่าของเขาล่ะก็ย่อมหมายถึงว่าเขาและคุณนะคะเขาให้ค่าได้แค่ความเสน่หาให้ค่าได้แค่ความสัมพันธ์ลึกซึ้ง เป็นความรักที่มีแต่ความสัมพันธ์ลึกซึ้งเท่านั้นเป็นความรักที่มันมีแต่อารมณ์เท่านั้นนะคะแต่ถ้าออกมาเป็นตัวจริงเสียงจริงไหมเรามองว่าไม่ใช่นะคะเรามองว่าไม่ใช่ตรงนั้นนะคะถ้าปัญหามันหนักพอสมควรเขาก็เอาตัวเองอยู่เหนือทางรอดอยู่เหนือปัญหานะคะไม่เอาตัวเองอยู่ในปัญหาหรอกเพราะว่าเขาไม่ต้องการแบกรับปัญหาต่างๆนานานะคะตรงนั้นทีนี้ค่ะมาดูบทสรุปของชาวมังกร จะเป็นยังไง ตำแหน่งความรักไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำนะคะ อาจจะเป็นคุณที่ไปทำเขาก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมมีทางออกเสมอใน ในเวลาที่คุณทุกข์สุดๆนะคะเขาสรุปมาให้แบบนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะในวันที่คุณทุกข์คุณลองมองอะไรรอบข้างดูลองมองคนรอบข้างดูคนรอบข้างก็ให้กำลังใจคุณความสุขคุณยังมีทางออกนะนะคะเขาสรุปมาให้แบบนั้นนะคะมันไม่จำเป็นหรอกค่ะนะคะอย่างน้อยๆคุณก็ต้องมีคนรอบข้างคอยให้กำลังใจคุณอยู่แล้วนะคะอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีทางออกอย่าคิดตัวว่าตัวเองไม่มีใครนะคะมีคนส่งกำลังใจถึงคุณอยู่แล้วค่ะบทสรุปของความรักของคุณนะคะโดยที่คุณต้องลอง ลองลืมลองเลือกลองตัดสินใจนะคะอ่า อะไรก็แล้วแต่เขาฟ้องมาน่ะว่าสิ่งคนที่คุณมองไม่เห็นน่ะว่าเขามีจิตว่าเขา เอ่อ ให้กำลังใจคุณอะยังมีคนใกล้ตัวนะคะอย่าลืมมองมองคนใกล้ตัวเป็นที่พึ่งทางใจได้นี่คือบทสรุปของคุณนะคะแต่ถ้าความรักจะไปต่อยังไง โอเคค่ะนับจากนี้ไปคุณก็อาจจะพยายามไม่สนใจคุณพยายามจะปล่อยวางคุณจะจะพยายามกลับมารักตัวเองมากๆนะคะคุณอาจจะมีคนในครอบครัวเป็นกำลังใจนะคะแล้ววันใดวันหนึ่งที่คุณคิดว่า คุณโอเคแล้วคุณพักหัวใจคุณคุณแล้วความสุขของคุณก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเพราะเรามองแล้วว่าคุณยังมีหวังกับตัวเองอะนะคะคุณยังมีโอกาสกับตัวเองคุณยังคาดหวังกับตัวเองว่าสักวันหนึ่งคุณจะต้องได้เจอคนที่คู่ควรคนที่เหมาะสมกับคุณนะคะตรงนี้นะคะนี่คือบทสรุปของชาวมังกร ทีนี้มาดูกันนะว่า คนโสด ชีวิต หลังจากที่หลุดพ้นทุกข์ หลังจากหลังจากที่คุณจบกับความรักที่มันเป็นปัญหากับคุณเขาบอกมาว่าต่อไปนี้อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดเถอะนะคะเพราะคุณผ่านอุปสรรคตรงนั้นมาแล้วคุณผ่านความทุกข์ที่สุดมาแล้วคุณผ่านเรื่องราวปัญหารักมาแล้วอะไรจะเกิดก็เกิดแต่ อย่างน้อยๆตัวตนของคุณคุณก็ยังไม่ได้คาดหวังกับอนาคตอนาคตมากมายสักเท่าไหร่ถ้าวันนี้จะมีคุยกับใครหรือถ้าจะมีใครคุยกับคุณ เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณโอเคคุณก็มองเราก็มองว่าคุณก็เปิดใจแต่คุณก็ยังไม่ได้คาดหวังมากมายสักทีเดียวนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องราวของอนาคตวันข้างหน้าที่ต้องคาดหวังกันแต่ณวันนี้คาดหวังไหมเราก็มองว่าคุณก็อาจจะยังไม่ได้คาดหวังอะนะคะก็ขอให้ คุยกันวันต่อวันดูกันไปวันต่อวันอะไรประมาณแบบนั้นแล้วถ้าถามว่ามีรักใหม่ไหม อ่ะการได้คุยมันก็ย่อมมีรักใหม่นะคะมันย่อมมีความรักใหม่มันย่อมมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวมังกรคนโสดนะคะความสัมพันธ์ครั้งใหม่ตรงนี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันค่อยๆดีกว่าค่อยๆดูกันไปดีกว่าเพราะบอกแล้วว่าคุณไม่ได้คาดหวังเพราะคุณคิดว่าอ่ะ เดี๋ยวเผื่อจะมีคนอื่นที่เข้ามาอีกหรือเผื่อมีคนอื่นที่คุณได้คุยอีกที่คุณต้องชั่งน้ำหนักกับตัวเองว่าคนไหนดีพอสำหรับคุณนะคะของชาวมังกรมังกรเวลารักใครคุณก็รักจริง นะคะคุณก็รักปักใจเหมือนกันนะคะชาวมังกรคุณธาตุดินนะคะคุณก็คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกนะคะเราก็มองว่าคุณก็คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกมีรักใหม่ก็มีคุยได้คุยไปได้คุยไปได้คุยไปเรื่อยๆได้แต่ถ้าวันใดที่ถ้ามีดีกว่าคุณก็มีสิทธิ์เลือกอะไรประมาณแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายคุณคาดหวังอย่างเดียวค่ะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณคุณจะต้องพบความมั่นคงชีวิตในเมื่อความรัก ที่ผ่านมามันแย่ ชีวิตของคุณมันจะต้องเกิดต้องมีความก้าวหน้าต้องมีความมั่นคง ทรัพย์สินเงินทองนะคะ คุณอาจจะได้พบรักทางไกลนะคะคุณอาจจะได้พบชาวต่างชาติก็ได้ นะคะตรงนั้น บางมังกรบางท่านชอบชอบชาวต่างชาติไง นะคะคุณอาจจะได้พบรักทางไกลรักออนไลน์รักต่างชาตินะคะหรือถ้าบางคนไม่ชอบก็หมายถึงว่าคุณอาจจะได้พบคนมีตำหนิก็ได้หรือพบคนที่อายุอานาม แตกต่างกับคุณก็ได้นะคะตรงนั้นน่ะ โอเคนะ เขาบอกมาว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะอย่างน้อยๆดวงชะตาของคุณอ่ะเขาก็ต้องมาเปลี่ยนคุณอยู่แล้วให้คุณได้พบทางออกในความรักที่ดีกว่านะคะความรักที่คุณมัวแต่ไปนั่งคิดถึงอดีต ที่มันไม่เป็นจริงมันไม่สามารถทำอะไรมันไม่ทำมันไม่สามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงอ่ะไม่สามารถทำให้ชีวิตของคุณมันมีทางออกมีความก้าวหน้าได้นะคะเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณจะต้องพบความรักที่ดีนะคะความรักที่อย่างน้อยๆต้องมีความก้าวหน้า นะคะรักที่ไม่เห็นแก่ตัวรักใครที่เห็นแก่ตัวเราต้องตัดสินใจที่จะ ปล่อยอดีตอย่ามัวแต่ไปคิดถึงอดีตเพราะว่ามันไม่มีอะไรกับเรามันไม่มีประโยชน์อะไรกับเรานะคะตรงนี้ที่เขาฟ้องมาโอเคค่ะอย่างน้อยๆเร็ววันนี้ชาวมังกรจะได้พบรักใหม่ไหมจะได้พบรักใหม่แต่อยู่บนพื้นฐานว่าคุณยังไม่เลือก เพราะเรามองเห็นว่าคุณน่าจะได้พบมากกว่าหนึ่งคนคุณอาจจะคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้แต่คุณก็ขอคุยไปก่อนอ่ะเพราะคุณคิดว่าเออวันนี้คุยไปก่อนเพราะยังไม่ได้คาดหวังกับคนนี้เผื่อเดี๋ยววันข้างหน้าจะมีใครใหม่เข้ามาที่ดีหรือเผื่อเดี๋ยวคุณจะได้ตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งเป็นคู่จริงๆก็ได้ชาวมังกรคู่มานะคะใครที่คิดว่าคนในอดีตเป็นคู่อันนั้นน่ะสภาวะจำยอมของคุณไปแล้วคุณจำนนไปแล้วคุณจบไปแล้วนะคะโอกาสคู่ใหม่ก็ต้องมานะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่คู่คนใหม่กำลังจะเข้ามาหาชาวมังกรนะคะเอ่อเป็นคู่ดีไหมเราก็มองว่าเป็นคู่ดีแล้วเราก็มองว่าน่าจะเป็นคู่ครองเพราะไพ่คู่ครองมันขึ้นนะคะคู่ที่เอาง่ายๆเหมาะสมกับคุณด้วยนะคะไม่ใช่ไม่เชิงเหมาะสมอ่ะคู่คนนี้จะต้องโปรไฟล์ดีนะคะอ่าอย่างน้อยๆอ่ะตอนนี้ใครคุยอยู่สองคนสามคนเดี๋ยวคุณต้องได้เลือกถ้าใครยังไม่เจอยังไม่ได้คุยเดี๋ยวจะได้เจอรักออนไลน์รักต่างชาติรักต่างประเทศได้ รักคนที่ มีตำหนิได้ นะคะรักต่างวัยได้ไหม ก็น่าจะได้อยู่นะคะก็น่าจะได้อยู่นะคะเดี๋ยวคุณจะมีสองทางเลือกให้คุณเลือกนะคะตรงนี้นะของชาวมังกรนะอย่างน้อยๆคุณต้องได้เลือกใครสักคนหนึ่งเป็นตัวจริงเสียงจริงอะ คนโสดไม่ได้โสดค่ะคนโสดไม่ได้โสดอีกต่อไปคนโสดยังไงก็ต้องได้แฟนนะคะตรงนั้นส่วนใครที่คิดว่า ไม่เอาแล้วฉันเคยมีคู่ที่ดีที่สุดมาแล้วแต่มันมีเรื่องราวต้องจากกันนะคะก็บอกว่าบางคนนะคะปล่อยวางเรื่องของความรักค่ะเพราะบางคนมีจุดอื่นที่คุณต้องโฟกัสนะคะชีวิตคนในครอบครัวของคุณเพราะบางคนเคยมีคู่มานะคะมาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณก็ต้องดูแลบุตรบริวารคุณไปคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้ต้องการหรอกความรักฉันต้องการแต่ความสำเร็จอย่างเดียวต้องการให้ครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ความเจริญเท่านั้นบางคนต้องการแบบนั้นนะคะแต่เอาเป็นว่าถ้าท่านใดที่ยังต้องการมีความรัก ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามานะคะแต่ถ้าใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณจะได้เลือกนะคะวันข้างหน้าแต่ณวันนี้คุณยังไม่ได้คาดหวังคุณยังไม่ได้กะเกณฑ์อะไรมากมายคุณเหมือนกับว่าคุณก็คุยกันไปดูกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณแบบนั้นเผื่อจะได้พบใครที่ perfect กว่า นะคะชาวมังกรโอเคค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดความรักของชาวมังกรนะคะขออวยพรชาวมังกรท่านใดที่คิดอยากจะเปิดใจในเรื่องของความรักความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณคุณลองดูนะคะคุณบอกว่าอ่ะบางคนบอกว่าวันๆทำแต่งานกลับบ้านทำแต่งานกลับบ้านไม่เห็นจะเจอใครคุณลองดูไหมคะลองคุยกับใครก็ได้ออนไลน์ลองไปเข้าแพลตฟอร์มดูก็ได้ไม่แน่หรอกค่ะนะคะ ปาฏิหาริย์มันอาจจะเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์ก็ได้นะคะตรงนี้ โอเคค่ะนี่คือเรื่องราวของชาวมังกรขอให้คนโสดได้หัวใจสีชมพู ก่อนที่จะปีใหม่นะคะเรามีเวลาอีกแค่สามเดือนเองก็จะปีใหม่แล้วนะคะขอให้พบรักเร็ววันนะคะส่วนคนที่มีประเด็นมีความทุกข์ในใจขอให้มีทางออกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ต้องขึ้นอยู่บนพื้นฐานการมีสติในการตัดสินใจด้วยคนที่มีคู่รักคู่ครองขอให้ชีวิตรักครอบครัวมีแต่ความเจริญนะคะคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ